โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีสี่ตัวแทนเยาวชนชายและหญิงจากทั่วประเทศทั้งสิบหกคนเรามาทำความรู้จักกับหนึ่งในว่าที่สามเณรน้อยของเรากันเลยครับ น้องธามธนทัศน์อื้อรวมสัมพันธ์หนูน้อยแก้มแดงยิ้มง่ายและชอบมองโลกในแง่ดีใครที่ได้อยู่ใกล้หนูน้อยคนนี้ก็จะรู้สึกเอ็นดูในความน่ารักของเขานี่แหละครับ
กลุ่มน้องธามชื่อว่า ห้องเรียนแสนสะอาดครับ สาเหตุมีเศษขยะแล้วก็ไม่มีระเบียบ ทิ้งขยะไม่ถูกที่ไม่ได้แยกขยะ
เขาเป็นเด็กร่าเริงค่ะ แล้วก็ขี้อ้อนเล็กน้อยค่ะแล้วก็จะมีความรับผิดชอบค่ะ อยากจะทำหน้าที่ใส่ป้ายชื่อหน้าชั้นเรียนนะคะ ว่าวันนี้คาบนี้ต่อไปเรียนวิชาอะไร น้องก็จะทำมาตั้งแต่ต้นเทอมจนถึงกระทั่งบัดนี้ก็ยังทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นวิทยุการบินก็ต้องเรียนภาษาอื่นเพิ่มครับ
เขามีเสน่ห์ในในตัวเองเวลาพูดด้วยอาจจะด้วยแบบพยายามจะเน้นให้ลูกพูดเพราะๆครับครับครับ
เพราะว่าน้องธามอยากเก่งเหมือนในหลวงครับ ในหลวงมีสมาธิสติทำให้เกิดสมาธิได้ครับ
จากเด็กน้อยที่อาจจะยังไม่มีสมาธิจดจ่ออยู่กับการเรียน ดังนั้นความตั้งใจที่จะศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ในครั้งนี้จะทำให้น้องธามมุ่งสู่เป้าหมายที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองได้อย่างไร
ก็อยากให้เขาอดทนนะครับ หลายพันคนที่อยากจะได้ มีเขาคือหนึ่งในนั้นที่ได้มาก็คืออยากให้เขาอดทนให้มากที่สุด
ถ้าน้องธามเปลี่ยนโลกได้อะครับผมผมจะทำให้โลกมีความสุขครับ แล้วก็สงบสุขครับ